ช่วง DIY by Suptar Kids
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง DIY by ซุปตาคิด
วันนี้พวกเราทำ DIY อะไรครับ
เจลลี่มหัศจรรย์ค่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ โอเคฉันไม่ทำ
DIY ของเราในวันนี้นะคะ ชื่อว่าเยลลี่มหัศจรรย์
ทำยังไงอะคะพี่หนูดี ง่ายมากๆเลยค่ะ DIY ของเราวันนี้คือเจลลี่มหัศจรรย์ค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะนำผงแคลเซียมสีขาวๆลงในภาชนะค่ะนำผงแคลเซียมสีขาวๆลงไปในน้ำค่ะ จากนั้นก็คนให้ละลายนะคะ เมื่อคนละลายแล้วนำแม่พิมพ์ไปแช่น้ำที่เตรียมไว้ จากนั้นนำสีเทใส่แม่พิมพ์ค่ะ และนำแม่พิมพ์ไปแช่ในน้ำที่เตรียมไว้อีกครั้ง ก็จะได้เยลลี่มหัศจรรย์แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะทุกคน
เย้
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เยลลี่มหัศจรรย์ ถึงแม้ว่าจะชื่อเยลลี่แต่ทานไม่ได้นะคะ เป็นของ DIY เอาไว้เล่นสนุกสนุกเฉยๆค่ะ แม่พิมพ์นะคะก็จะมีหลายๆแบบเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้องๆสนุกกับจินตนาการได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ สีที่นำมาใช้นะคะ ก็เป็นสีที่ปลอดภัยสำหรับน้องๆนะคะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงาม เสริมสร้างจินตนาการอย่างเต็มที่ค่ะ เอาพี่บุ้งกีกับพี่แพรวาขำอะไรกันคะเนี่ย ตัวสั่นเชียว มาถึงขั้นตอนที่สำคัญกันแล้วค่ะ เอาไปจุ่มน้ำนะคะ แล้วจะออกมาเป็นยังไง ไปลุ้นกันค่ะ
ซุปตาคิดส์ติดดาว
น้องๆของเรานะคะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำจินตนาการกับ DIY ค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เอาไปทำกันได้นะคะ จะได้มีของเล่นสนุกๆกันค่ะ
เยลลี่มหัศจรรย์วันนี้สนุกไหมคะทุกคน สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามนะคะว่าจะเป็น DIY อะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอหนึ่งอันขอใช้ของ